อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin ครับผมสวัสดีวันสงกรานต์สวัสดีวันปีใหม่ไทยนะครับถ้าเกิดใครกลับบ้านหรือว่ากลับต่างจังหวัดยังไงก็ขอให้เดินทางไปกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ สำหรับช่องครูโด่ง Coin ก็จะเป็นช่องที่แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญกษาปณ์ของสะสมนะครับให้กับเพื่อนๆพี่น้องที่เป็นนักสะสมมือใหม่ได้ทราบข้อมูลกันโดยทั่วๆนะครับที่สำคัญครูโด่งจะมีการอัปเดตราคา พร้อมกับ บางครั้งครูโด่งก็มีการรับซื้อเหรียญกษาปณ์เพื่อนำมาสะสมก็ต้องบอกกล่าวกับเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกครั้งไปนะครับว่าเหรียญกษาปณ์ที่ครูโด่งนำมาสะสมเกิดจากความรักความชอบโดยส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูโด่งจะมาประกาศตามหาเหรียญ1บาทของในหลวงรัชกาลที่9อีก1เหรียญนะครับนั่นก็คือเหรียญ1บาท ครุฑนะครับปี 2517 ก็บอกกับเพื่อนๆพี่ๆน้องนะครับใครมีเหรียญนี้ หากมีคนมาเสนอซื้อ 2,000 บาทครูโด่งแนะนำนะครับอย่าขายเพราะครูโด่งให้มากกว่าสำหรับเหรียญ1บาทนี้นะครับมาดูลักษณะคร่าวๆนะครับก็จะเป็นเหรียญทองแดงผสมนิกเกิลนะครับเป็นเหรียญ1บาทใหญ่นะครับอีก1รุ่นนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง25มิลลิเมตรด้านหน้าก็จะเป็นในหลวงรัชกาลที่9นะครับผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา มาดูด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหลังเหรียญตรงกลางเหรียญก็จะมีรูปครุฑพานะครับภายในขอบเหรียญก็จะมีรัฐบาลไทยพ.ศ. 2517 นะครับนี่คือข้อมูล แบบคร่าวๆของเหรียญนี้จำนวนการผลิตของเหรียญนี้นะครับ 248,978,000 เหรียญถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ได้รับความนิยมโดยตลอดนะครับ 2517 อย่างที่ครูโด่งบอกนะครับครูโด่งรับซื้อมากกว่า 2,000 บาทถ้าเกิดใครมีนะครับสำหรับเหรียญนี้ ที่ครูโด่งตามหานะครับไม่ให้เสียเวลากันเลยครูโด่งตามหาเหรียญพระเศียร ตรงดูให้ดีนะครับเหรียญแบบนี้นะครับถ้าเกิดเราจับมาแล้วก็หมุนดูเนี่ย จะเป็นเหรียญพระเศียรกลับหรือว่าเป็นพระเศียรสลับโดยธรรมชาติของการดีไซน์ออกแบบนะครับก็จะเป็นเหรียญพระเศียรกลับแต่ว่าจะมีเหรียญ ที่หลุดลอดออกมานะครับเป็นพระเศียรตรงถ้าเกิดใครมีพระเศียรตรงนะครับครูโด่งให้ราคา 2,000 2,500 บาท 2,500 บาทนะครับสำหรับเหรียญครุฑ 2517 ถ้าเกิดใครมีนะครับเดี๋ยวครูโด่งนำตัวอย่างตัวนี้เหรียญนี้มาให้ดูนะครับเดี๋ยวอ๋อนี่เจอแล้วนี่ครับ เหรียญบาทใหญ่นี่พระเศียรตรงเป็นแบบนี้นะครับจับแบบนี้มาแล้วหมุนดูสำหรับเหรียญพระเศียรตรงปี 2505 เนี่ยครูโด่งได้มาเกือบ7เหรียญแล้วนะครับ7เหรียญแล้วตอนนี้กำลังมาอีก2เหรียญตอนนี้ก็อาจจะ7เหรียญเนี่ยก็ เยอะแล้วเยอะแล้วนี่แบบนี้นะครับพระเศียรตรงตอนนี้ครูโด่งอยากได้เหรียญ2บาท เหรียญ1บาทนะครับเหรียญ1บาทครุฑ2517 พระเศียรตรงใครมีครูโด่งให้ราคา 2,500 บาทขอเป็นพระเศียรตรงเลยนะครับเป็นพระเศียรตรงเนี่ยครูโด่งให้ราคา 2,500 บาทถ้าเกิดใครมีก็ส่งรูปภาพนะครับมาที่แฟนเพจ Facebook ครูโด่ง Coin เลยนะครับตามชื่อเดียวกับ YouTube เลยหรือ ID Line โด่ง SC2375 นี่นะครับตามที่ครูโด่งทิ้งเอาไว้ให้ถ้าเกิดเป็นเหรียญที่ครูโด่งรับซื้อครูโด่งจะรีบตอบกลับทันทีเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญที่สอบถามเกี่ยวกับเหรียญลักษณะแบบนี้มีราคาไหมอะไรประมาณนี้อาจจะตอบช้านิดนึงนะครับแต่ก็จะพยายามตอบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆให้ได้มากที่สุดก็เนื่องจากว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคือวันหนึ่ง โดยเฉพาะช่วงนี้นะครับมีส่งมาเป็น วันหนึ่งมีเป็นร้อยๆภาพนะครับมีส่งเป็นร้อยๆข้อความอาจจะตอบช้าบ้างนิดนึงยังไงก็อย่าโกรธเคืองกันนะครับแต่จะพยายามตอบเพื่อนๆพี่ๆน้องให้ได้มากที่สุดอย่าลืมนะครับใครมีเหรียญ1บาท ครุฑพระเศียรตรงครูโด่งให้ 2,500 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดมียิ่งมีขาแว่นด้วยก็ได้ราคา 2,500 บาทขึ้นแน่นอนนี่คือข้อมูลหรือว่าข้อความดีๆที่ครูโด่งจะมาบอกกับเพื่อนๆพี่ๆน้องนะครับสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.